ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave หนึ่งสองห้า ไอ ครับหรือว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า LED นะครับก็วันนี้ติดตั้งก็คือจะมีไฟหรี่เลี้ยว two in one นะครับด้านหน้าครับด้านหลังแล้วก็ไฟท้าย LED แล้วก็ไฟเบรกกระพริบนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากแล้วก็นี่ครับ ชุดสัญญาณการขโมยตรงรุ่นครับ ก็จะเป็นรีโมทรูปทรงโฉมใหม่ครับเป็นรีโมทรูปทรงของ HONDA ครับทรงเดียวประมาณเดียวกันเลยนะครับจะคล้ายๆกันเลยนะครับก็สามารถหาซื้อปลอกซิลิโคนของ Honda พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่ามาใส่กันได้นะครับ ก็ครับเดี๋ยวจะรีวิวครับก็ อันนี้กันขโมยไว้ที่หลังนะครับเดี๋ยวรีวิวไฟก่อนนะครับซึ่งในตัวไฟหรี่เลี้ยวนะครับครับซึ่งของเดิมตรงไฟหรี่เนี่ยจะเป็นแค่ตรงนี้ครับเหลืองเหลืองส้มๆตรงนี้ครับจะไม่มีไฟหรี่ในตัวจะไม่มีไฟเลี้ยวในตัวไฟหรี่ครับอันนี้เราทำเป็นวงจรเราก็ใส่หลอดไปเราจะทำทั้งหมดสองคู่เลยครับบนล่างซ้ายขวาตรงนี้ครับด้านหน้านะครับก็เมื่อทำการเปิดสวิตช์กุญแจเขาจะติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับ เป็นสี่ดวงครับด้านหน้านะครับ ก็อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นข้างบนสีไอซ์บลูข้างล่างเป็นสีขาวนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ครับเมื่อปิดไฟเลี้ยวเขาจะเป็นเป็นไฟหรี่เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นสีแดงนะครับ เขาเลือกเป็นสีแดงนะครับก็คือเป็นสีเดียวกับไฟท้ายเลยนะครับ จะทำให้ดูไฟท้ายดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับก็มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับในกลางวันและกลางคืนนะครับ นะครับ ส่วนตรงกลางก็เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเบรกกระพริบในตัวเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูไฟหรี่เลี้ยวครับด้านตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเหมือนกับข้างหน้าเลยคือเปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ครับคือ จะสว่างกว่าหลอดเดิมนะครับแล้วก็จะประหยัดไฟมากกว่าเดิมนะครับก็เมื่อทำการเบรกครับก็คือจะกระพริบประมาณห้าสเต็ปนะครับแล้วก็จะติดจะติดค้างนะครับจะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับ ครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับก็คือห้าสเต็ปแล้วติดค้างนะครับจะไม่ได้กระพริบตลอดนะครับ ลองมาดูอีกทีนะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวมาดูสวิตช์ไฟผ่าหมากครับ ตรงนี้ครับคือ ตรงรุ่นครับก็คือจะเปลี่ยนแทน ของเดิมได้เลยนะครับ เอาถอดของเดิมออกใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ ก็เมื่อยกซ้ายขวาขวาซ้ายครับ จะเป็นไฟผ่าหมากครับ กดลงตรงกลางคือปิดครับ จะยกขวาก่อนแล้วมาซ้ายก็ได้ครับ เป็นผ่าหมากเช่นกันครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ ส่วนในชุดกันขโมยครับ ก็จะไม่รีวิวนะครับ ก็มีคลิปไว้รีวิวไว้หลายหลายคลิปแล้วนะครับ ในชุดให้รีโมทสองอันครับ ใช้งานได้ทั้งสองอันครับ ก็เก็บไว้บ้านอันนึงสำรองไว้สองรองไว้แล้วก็เอามาใช้แค่อันเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวสาธิตกันคร่าวๆนะครับ ก็จะมีแบบโหมดล็อกแบบมีเสียงครับ อันนี้คือล็อกแบบมีเสียงคนมาโดนรถเราขยับรถเรา นะครับ แล้วก็แบบล็อกแบบโหมดเงียบครับ โหมดเงียบคือปิดเสียงครับ การขโมยทำงานเหมือนกันจะไม่มีเสียงร้องนะครับ จะเป็นแค่ไฟกระพริบนะครับ ถ้ามีการมาไขที่เบ้ากุญแจครับ รถจะร้องทันทีนะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ